ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันหยิบเป็นไอเทมของ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกัน จะเป็นรุ่นที่ตันเพิ่งเคยหยิบมารีวิวให้ดูนะคะ ก็คล้ายๆนะคะกับตัว Neo Noe เอง แต่ว่าเขาเป็นไซส์ที่เล็กกว่า และถ้าหากว่าใครอยากจะไปชมรีวิวของตัว Neo Noe นะคะ ก็สามารถที่จะกดลิงก์นะคะได้เลยตันแปะไว้ให้เนาะ ก็สำหรับน้องใบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไซส์ บี บี นั่นเองค่ะ แล้วก็ลายของเขานะคะ ก็จะเป็นลาย Epi นะคะ หรือว่าลายไม้นั่นเอง เขาจะเป็นตัวหนังนะคะ ที่ถูกปั๊มเป็นลายไม้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวลายไม้อันนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตรงฐานนะคะ ก็จะเป็นฐานแบบเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ ตัดกับตัวสีเหลืองนะคะ ก็คือสวยมากๆนะคะ เขาก็จะเป็นทรงแบบขนมจีบนั่นเอง เราสามารถที่จะรูดสายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อย่างนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องรูดสุดก็ได้นะคะ ก็แต่ว่าประมาณเหมือนตอนแรกอะนะคะ ประมาณเนี้ยกำลังสวย นี่ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยยาแนวยังสวยมากๆอยู่เลยนะคะ นี่ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถไปขอรูปได้ที่ ไลน์ แอท WhiteBrandname นะคะ ก็เดี๋ยวมีรูปเป็นรายละเอียดแบบชัดๆไปให้ดูนะคะ อีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าหากว่าใครอยากจะชมคลิปแบบชัดๆก็อย่าลืมปรับความละเอียดของคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาตันถ่ายคลิปมาให้เนี่ยปรับความละเอียดแบบชัดแจ๋วมาให้เลยนะคะ แต่ว่าต้องอย่าลืมปรับระดับความละเอียดกันด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอินเทอร์เน็ตบางท่านเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยเสถียรนะคะ หรือว่าช้าทีนี้ความละเอียดของคลิปมันก็เลยอาจจะถูกปรับลดลงนั่นเอง ทำให้บางครั้งอาจจะดูแล้วไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ก็สำหรับน้องใบนี้นะ ที่ตันถืออยู่เนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นตัวในส่วนของสายที่เราเอาไว้เป็นแบบสายสั้นๆเอาไว้คล้องมือแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวสายตัว handle เขาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แบบเดียวกับตัวเชือกของเขาเลย หรือว่าตรงแบบด้านข้างแบบนี้นะคะ ตรงด้านหน้าเนี่ย ฝั่งซ้ายของกระเป๋านะคะ เขาก็จะมีตัวโลโก้นะคะ ปั๊มลงไปบนหนังด้วยนะคะ ให้ดูมุมของน้องเขานิดนึงนะคะ ลายไม้สวยมาก แล้วก็ทรงเขาแข็งแรงมากๆเลย เป็นทรงแบบนี้เลย ซึ่งด้านในก็อย่างที่ให้ดูว่าไม่ได้ใส่อะไรในการจัดทรงใดๆเลยนะคะ ข้างในนี้เขาจะมีสายมาด้วยนี่ ก็เขามีมาให้สองสายนะคะสำหรับรุ่นนี้ อ่ สายแรกก็จะเป็นสายแบบนี้แบบสั้นนะคะ ซึ่งด้านบนของสายเขาเนี่ย ก็จะมีตัวแบรนด์สแตมป์มาด้วยนี่ตรงนี้ นี่แบบนี้นะคะ ในส่วนของสายอันนี้นะคะ อาจจะเห็นว่ามันดูแบบไม่ค่อยยาวเลยใช่ไหม แต่จริงๆเขาซ่อนความกิ๊บเก๋เอาไว้ก็คือเราสามารถที่จะปรับสายได้นะคะ โดยการ แกะแป๊กค่ะ นี่แกะตรงนี้ออกมาเนาะ สองฝั่งเลย เขามีแป๊กอยู่สองฝั่ง เสร็จแล้วเราก็รูดค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ต่อแป๊กเข้าด้วยกัน ทีนี้เราก็จะได้สายยาวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งขนาดประมาณนี้สามารถที่จะ cross body ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าหากว่าจะเอาเป็นระดับตอนแรกนะคะ ก็ ปรับใหม่เนาะ เอากลับเป็นเหมือนเดิม เราก็แค่แกะแป๊กออกนะคะ แล้วก็ รูดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดแป๊กเข้าไป แบบนี้นะคะ เราก็จะได้สายแบบเดิมกลับมาแล้ว ซึ่ง แบบนี้พอเราเกี่ยวไปเราก็จะสามารถที่จะพายไหล่ได้นะคะ ก็ได้หลากหลายลุคหลากหลายสไตล์มากๆเลย แล้วก็เจ้าตัวใบนี้รุ่นนี้นะคะ เขาให้มาเป็นตัว อะไหล่สีเงินนะคะ แบบนี้เงาวิ้งว้าวมากนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอะไหล่ที่มันจะเฟดอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเงาสวยแบบนี้นะคะ ตะขอก็แข็งแรงทนทานเนาะ เราก็สามารถที่จะ เอามาเกี่ยวกับ ตัว ด้านข้างของกระเป๋านะคะ ตรงนี้ได้ จริงๆใส่ใช้คู่กันเลยก็ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ตรงด้านข้างนะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีตัว Make in ปั๊มไปที่หนังด้วยนะคะ อ้อ แล้วก็ไซส์เต็มๆนะคะ เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะ ก็รุ่นนี้ด้วยความที่เขาเป็นไซส์ บี บี นะคะ ก็คือเขาจะเล็กกว่าตัว Neo Noe ที่ตันเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเอง แล้วก็ช่องด้านในนะคะ ก็เขาจะแบ่งมาให้เป็นสอง part นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าหากว่าใครไม่สะดวก อยากจะทำให้ด้านในของกระเป๋ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ก็สามารถไปหาที่จัดระเบียบมาใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีช่องมาให้ด้วยนะคะ เขาจะเป็นช่องแป๊กนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นช่องอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งตัวรุ่นโนเอเนี่ย ช่องตรงกลางอ่ะ เขาไม่ได้กั้นแบบเต็มที่ หมายถึงว่าแบบ มันยังสามารถที่จะ เนี่ย เดี๋ยวตันลอง เนี่ยเห็นปะ มันขยับได้นะคะ ทุกคนเขาไม่ได้เย็บติดตรงกลางเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ เป็นอีกส่วนที่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะรู้นะคะว่าเจ้าน้องใบเนี้ยนะคะเป็นปีอะไรนะคะ ก็ให้มาดูที่ช่องเนี่ยช่องเล็กตรงนี้นะคะ ก็เขาจะมีตัวแผ่นหนังอะอยู่ข้างในเนี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่สามารถที่จะล้วงมาให้ดูได้ในกล้องตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมีนะคะ หรือว่ากำลังจะไปซื้อมือสองนะคะ ก็ลองสอบถามลองเช็คลองแหวกดูเนาะ ก็อย่างเจ้าน้องใบนี้นะคะ ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าหากว่าลองไป search ดูนะคะในเอ่อ Louis Vuitton Official Website นะคะ ปัจจุบันจะไม่มีน้องตัว Noe บี บี แล้วด้วยนะ ก็คือเขาจะไม่มีตัวลาย Epi แล้วด้วยนะคะ สีนี้แบบนี้ไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครชอบถูกใจนะคะ น้องใบนี้ก็อย่าลืมทักมาที่ ไลน์ at white brandname นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้ารุ่น Neo Noe นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขามีมานานมากแล้ว แล้วก็ราคาขึ้นตลอดด้วยนะคะ ถ้าหากว่าอยากได้เป็นที่ครอบครองนะคะ ก็อย่าลืมรีบทักมานะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ